สวัสดีครับทุกๆคน มาเจอกันกับผมกร กาฬสินธุ์นะครับวันนี้มาเจอกันใน โค้งสุดท้ายรัฐบาลนะครับวันนี้เป็นวัน ศุกร์ที่สิบสี่ มกราคมปี หกห้านะครับ ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับเปิดโชคเปิดลาภ เปิดการมองเห็น คนละแชร์นะครับใครแชร์ขอให้ร่ำให้รวยให้เฮงให้ปังทุกๆแนวทาง และสบายดีพี่น้องปองปายทางบ้านเฮาทุกๆคนครับ มาพอกันคือเก่านะครับห้ามพลาดมื้อนี้ โค้งสุดท้ายรัฐบาลจะได้เห็นทุกอย่างนะครับแล้วก็สวัสดีปีใหม่ เอฟ ซี ทั่วประเทศนะครับมาเจอกันกับผมกร กาฬสินธุ์ ในเพจ ออกรเลขเด็ดและก็สามารถเห็นได้ในเพจอาจารย์กรพารวยคนดวงเฮงหกสี่และ อาจารย์กรพาจวดนะครับอ เพราะว่ามีการแชร์ไปนะครับนะใครเข้ามาแล้วก็ อย่าลืมคนละแชร์นะครับอย่านะคลิปนี้ไลฟ์นี้นะจะสำคัญนะครับนะวันจันทร์จะได้ รอลุ้นกันนะครับ ทุกคนพิมพ์ออมสินธกสนะครับ นะไปทีละสเต็ปนะครับ ออมสินธกสนะครับช่วยกันนิดนึง ธกสเนี่ยออกเร็วนะครับนะออกเร็วหน่อยนะประมาณสิบโมงเศษๆก็ออกแล้วนะ เก้าโมงน่าจะไม่รับ แล้วนะครับอย่าลืมเนี่ยเนี่ยอย่าเพลินนะครับธกสเนี่ยออก เดือนละครั้งส่วนออมสินก็ออกเหมือนรัฐบาล นะครับออมสินธกสนะครับ ออมสินธกส ส่วนมากคนไม่สนใจนะครับมันก็เข้าดีดียิ่งธกสเนี่ยนะครับ ปกตินะครับงวด นะ รัฐบาลเนี่ยมาออกออมสินออมสินออกรัฐบาลของอาจารย์ตลอดนะ ถ้า ออมสินอาจารย์แตกสามตัว หดหูนะ แทนที่จะดีใจส่วนมากจะรัฐบาลจะ ไม่มั่นใจถ้าออมสินธกสยังไม่มาเนี่ยจะดีใจเลยรัฐบาลจะมาจะเป็นอย่างนี้เนี่ยแปลกอยู่ มันมีอยู่ครั้งหนึ่ง นะมา ทุกอย่าง นะครับมาทุกอย่างแต่ว่า ถ้าธกสมา ก่อนนะครับ ออมสิน มา แล้วก็หดหู่กับรัฐบาลด้วยนะครับเพราะว่าบางทีออมสินกับรัฐบาลมันออกตัวเดียวกันเลย นะแต่งวดนี้ก็ลองดูนะครับลองดูว่า มีแนวโน้มสังเกตธกสก่อนนะครับธกสเนี่ยมันจะเป็นการชี้วัดของรัฐบาลก็ว่าได้นะครับนะ ชี้วัดเดี๋ยวจะเทียบเคียงให้ดูอีกทีนึง มันคล้ายๆกัน นะครับ ออมสินธกสนะครับ เดี๋ยวให้ดูธกสก่อนเนาะธกส ยังไม่ได้ลงนะครับนอกจากในห้องไลน์ตามนี้นะครับประจำงวดวันที่สิบเจ็ด มกราคม ศูนย์นะครับ ศูนย์ เน้นศูนย์หนึ่งศูนย์หก นะครับแคปนะครับแคปนะจะไปจด <laughs> เออ หรือจะเอาไปนั่งดูคลิปวิดีโอก็แชร์ไป หน้าเฟซของเรา นะครับ ต่อไปออมสินนะครับนะ ออมสินเป็นแปดนะเน้นแปดห้าแปดเจ็ด รูดได้นะพวกนี้นะครับราคามันไม่ค่อยลดเหมือนรัฐบาลไม่มีอัน นะเห็นหรือยัง นะครับออมสินเนาะ จำนะครับทุกคนจำออมสินธกสเดี๋ยวอาจารย์จะให้ดูเลขอันนี้ ให้ดูเลขธูปทุกคนพิมพ์เลขธูป ยังไม่ได้ให้นะครับให้ดูเหมือนในห้อง วี ไอ พี ของอาจารย์เลย อันนี้ก็ถือว่าสวดอัดยัด หลายขั้นหลายตอน ทำพิธีใหญ่ตั้งแต่อยู่กาฬสินธุ์นะครับ ทำแล้วเดี๋ยวจะบอกอ่ะทุกคนพิมพ์เลขธูป เลขธูปครับทุกคนยกที่สาม มันสัมผัสกันเลยนะครับเดี๋ยวดูนะ และมันรู้ลอตเตอรี่ก็ไม่รู้จะมีหรือเปล่าเนาะนะครับว่ามันชนอะไรกันมั่งนะครับเลขธูปนะครับ เลขธูปนะครับนะตามนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนเห็นออมสินแล้วเนาะธกสแล้วสังเกต นะ นะครับเลขตัวนี้ นะมันชนวันครูนะครับนะ และก็ชน ธกสนะครับดูนะเป็นไปได้ เพราะนั้นธกสเนี่ยมีสิทธิ์เป็นรัฐบาลได้เหมือนกัน นะ อันนี้ทำพิธีใหญ่ ที่ แตกสามตัวนะครับทุกคนในวันศุกร์ที่เจ็ด ของตำลาว นะที่ทำพิธีนะครับนะที่มันออกหนึ่งหกศูนย์ <laughs> ทุกคนน่าจะจำได้อ่ะวันทำพิธีนะครับไปออกตำลาวก่อนแล้วนะ เออนะ ที่มันออกหนึ่งหกศูนย์ตำลาวเมื่อวันศุกร์ที่เจ็ดนะครับ ทำพิธีแต่ จะเป็นรัฐบาลก็ เห็นแล้วเนาะ ต่อไปนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เห็นชุดรวยนะ รัฐบาลนะครับ รัฐบาลไทยอยากจะเทียบเคียงให้อีกทีหนึ่ง ไม่รู้จะทุกคนจะซื้อได้หรือเปล่าเนาะใครที่อยู่ในระบบออนไลน์น่าจะรู้แล้วล่ะ นะจะใส่ใจหรือเปล่านะครับมันออก รัฐบาลน่าจะออก ล่างสามหกหรือหกสามนะ นั่นแหละครับ ทุกคนก็จะไปสนใจไอ้เลขสูตรเพราะว่าเลขธูปงวดเมื่อกี้เข้านะครับงวดเมื่อกี้เข้านะครับอืม อืม งวดนี้ลองดูนะครับ งวดนี้ลองดูอ่ะทุกคน รัฐบาลนะครับ ยกที่ห้ายกสุดท้าย รัฐบาลไทยนะครับประจำ งวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกเจ็ดงวดแรกของปีหกห้านะครับ อาจารย์ให้ความสำคัญในชุดนี้ให้หางเดียวเม็ดเดียวนะครับ นะให้ดูสูตรนี้เนาะนะ เพราะว่ามันหลายๆอย่างนะครับทั้งฝันทั้งสูตรมันตรงกันทั้งฟันธงเป็นเม็ดเดียวนะครับตามนี้รัฐบาลไทยนะครับประจำงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมปีหกห้า ให้ความสำคัญสูตรนี้ ทุกคนน่าจะเห็นอาจารย์ไลฟ์สด วันที่ห้านะครับมกรา นะลอตเตอรี่เขาขาย อาจารย์ให้ ให้ก่อนแต่ว่ามาลงเพจเนี่ยน่าจะ ระบบออนไลน์เขาเปิดแล้วก็ลง ทุกคนว่าสวยงามไหม เนี่ยเป็นเม็ดเดียวนะครับเม็ดเดียวเลย มาแรงไหมทุกคน อาจารย์แปลกใจมากแทงไม่ได้ อ่ะทุกคนน่าจะเห็นหมดแล้วนะอาจารย์จะไม่ไม่ย้ำให้นะครับก็แชร์ไปนะนะแชร์แล้วก็ย้อนดู ลองดูนะครับเลขธูปออมสินธกสนะประมาณนี้นะครับทุกคนนะ ประมาณนี้นะลอง ไปจัดนะครับเดี๋ยวไม่ทันเนาะสำหรับตำราวประมาณนี้ขอทุกคนโชคดีนะครับร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงปังปังกันทุกคนครับสวัสดีครับ